เจ็ดโมงไปก็เก้าโมงครับ
ที่จอดรถนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
คนละร้อยอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผม M.kluay Banana วันนี้เราจะไป เกาะล้านกัน ไอ้มาสามคน ตอนนี้ เดี๋ยวจะไปให้ทันเรือเจ็ดโมงไม่รู้ทันหรือเปล่าแต่เขาออกไปก็ ก็คือไม่ทัน ตอนนี้มันถึงเช้าเราอยู่ที่ ท่าเรือแหลมบริหาย วันนี้ดูน้ำมาเราตกกันได้ประมาณสัก เที่ยง เที่ยงเที่ยง น้ำน่าจะตายแล้ว โอเค เดี๋ยวไปลองดูกันวันนี้ นี้เรือกำลังออก ประมาณตอนนี้ เจ็ดโมงครับท่านผู้ชม เจ็ดโมงแล้วก็ ประมาณอีกสักสี่สิบนาทีสี่สิบนาทีได้เดี๋ยวก็ อาจจะถึงวันนี้เรานั่งเรือธรรมดาไป วันนี้ข้างในคนในเรือค่อนข้างเยอะ ค่าเรือไปก็สามสิบบาท พาไปเซเว่น เนาะ ให้วินพาไปแล้วก็พาเข้าไปให้เขาพาไป
บ้าจริงอ่ะ
อ๋อนี่ไง ก็ไม่ไกลนะ
เท่าไหร่ถามเขาก่อน ไอ้เฟิร์นอ่ะ เดินไปซื้อ ก็จะนั่งวินไปซื้อกัน เขาเหมาไปไหน
คงไม่หรอก
เออ
แต่คน ห้องไหน แล้วจอนอยู่นี่ใช่ไหม
อยู่ผมอยู่นี่แหละ
ทันใช่ไหม ขึ้นเลยไหมพี่
อ่ะขึ้นได้เลย ไหนเนี่ย
ตะแหวน
สามพัน
โอเค ได้อยู่ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม M.kluay Banana วันนี้เราอยู่ที่หาดตะแหวน พอดีนั่ง วินต่อมาที่ ตอนที่ตอนแรกเรือมาลงก็ลงอยู่อีกฝั่งนึงเขาก็ นั่งวินมามาต่อบอกเขามาที่หาดตะแหวนก็มาอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในที่เห็นอยู่ข้างในครับ ไปเดี๋ยวไปดูกัน น้ำตรงนี้เห็นโขดหินเลย เดินเข้าไปข้างในเลยครับเนี่ย เข้าไปจนสุดเลย อืม เหมือน เหมือนไม่ค่อยมีคนตกงาน สายอาจินะครับ มองเท่าที่มองไปก็มีแต่หน้าดิน เดี๋ยวเราลองเดินไปดูใกล้ๆนะ แล้ว โอ้ย นี่ไง ไล่ตามอยู่นี่ไง
นู่นนะวิ่งไล่ออกไปโน่นแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูกันครับ ตอนนี้เราถึงแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะลองที่ตะเบ็ดศูนย์จุดเจ็ด เราขึ้นสายเลย <laughs> อ๋อ เนี่ยใช่
รู้สึกไม่ชินเลย
แต่มันไม่ขึ้นแล้วนะกล้วย กล้วยจะไม่ค่อยเห็นมันไล่ลูกปลาหรอกแต่มันจะว่ายกันเฉยๆจะได้ เออเหลี่ยมที่ผมโดนบ่อยสุดคือ เนี่ย นั่นน่ะ
ที่ไหนตรงไหนอ๋อมุมนู้นเหรอ
ปลานู้น ปลานู้นน่ะโดนบ่อยสุด มันไม่เยอะเลย
เคยทำคลิปอะ แต่ว่าคงยาวมากไม่ได้เกะกะ ต่อไปประมาณเมตรครึ่งนะ นี่เราต่อไว้เมตรประมาณเมตร ยี่สิบเมตรกว่าเลยครับคุณผู้ชม หมายถ้าเราต่อยาวเดี๋ยวเราโยนโยนไม่ได้ มันลำบากเกิน โอเค นี่ก็ต่อช็อกยาวมากเลยนะแค่นี้ก็ยาวแล้ว นี่ หนอนเรา ถุงก็เก่าครับไม่มียี่ห้อ ถ้ามียี่ห้อไม่ได้เดี๋ยวคนรู้ เดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นผม เดี๋ยวไม้แรกขอหย่อนตรงนี้เลยก็แล้วกัน ไม่ต้องไปไกล อ่ะ โอเค อันนี้ขอไม้แรกตรงนี้นะครับ อืม น้ำก็กำลังเดิน แต่ไม่ตาย เดี๋ยวหาตัวปลาดูก่อนครับ จะมีไหมเนี่ย โอ้ตรงนี้น้ำไหลแรงครับเนี่ย มีเกาะด้วย มีครับมีครับ
อะไรพี่เพิ่งมาครับ
ครับผม โอ้เนี่ยมีตัวเนี่ย น้ำลึกอยู่นะ โอ้ น้ำลึกมากแล้ว อ้าวโดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้ว มาแล้วตัวแรก
โดนแล้วพี่
ครับ
โอ้แน่นอน
โอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเอาถังมาไว้ใกล้ๆกัน มีตัวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ครับวันนี้ เดี๋ยวรู้เรื่อง
ไว้ได้แล้ว ปลาพองครับ โอ้ยสวยโอ้โห เฮ้ยนี่ข้างเหลืองนี่
ครับ
ข้างเหลือง
ตัวเบลเลอร์เลย
โอ้แรงดีมากนะกล้วย
ใช่
โอ้โหสุดยอดวนนะเป็นฝูงเลย
<laughs> เดี๋ยวก็ติดไว้นี่เลย <laughs> ต้องเดินไกล ผมว่าใช้สัก สิบห้า สิบห้ากรัมน่าจะดีกว่า อืม โอ้โดนแล้ว ตัว ว้ายตัวใหญ่ด้วยอ่ะ มาแล้วมีแต่ตัวใหญ่เลยอะ ใหญ่มาก Koh Lan สุดยอดครับท่านผู้ชม ไม่ใช่มีตัวเล็กๆนะ มีแต่ตัวใหญ่ เดี๋ยวรอน้ำขยับนะ เฮ้ยนี่ไง
นะนะ นัดก่อน
อุ้ยมีเกาะด้วยนะ เห็นปะ
น้าไม่สอนผมเลย
ลองไป
มัดเป็ดยังไม่เสร็จเลยครับมันกล้วยซัดไปสี่แล้วมั้งเนี่ย โอ้ โอ้ยไซส์นี้ไซส์สวยครับแรงดีด้วยตัวเนี้ย
มันเกิน
น้ากล้วยจับไปหลายตัวแล้วครับผมตัวแล้วครับได้กี่ตัวแล้ว โอ้
เฮ้ยไม่ดูไม่ดู ไม่ดู
หลายตัวแล้วครับน้ากล้วยจับแล้วจับก่อนละ
วันนี้ ตอนนี้สี่โมง สี่โมงเช้านะ ตอนนี้ตกตอนแรกเรามาตอนแรกๆมันก็ตกตกได้ตัวอยู่ พอหลังๆมาเริ่มเงียบแล้ว พอเงียบตอนนี้เราเดินหาตัวอยู่ ยังไม่เจอเลย สี่โมงเดี๋ยวรอดูอีกสักหน่อยเพราะว่าเรา สักประมาณบ่ายเราก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวเดินเลาะ ควานหาตัวแถวนี้ก่อนเลยให้ได้ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดู โยก น่าจะ น่าวินหัวเหมือนกันนะเนี่ย ยืนนานๆได้ไหมเนี่ยผม อืม อืม โอ้ย โอ้ยขาด สากแน่เลยท่านผู้ชมนี้ ขาด เอ้า นี่ไง ตัวทำลายสายอะ โคตรดื้อเลยปาน โดนไป มันไม่อยู่หรอก อืม ไม่ยอมก็ต้องยอมอ่ะ ไหนอ่ะ นี่เหรอ ก๊อฟ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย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 โดนครับท่านผู้ชมโดน ไม่ได้เปิดเบรกเลย อุ้ย อย่างใหญ่ ใหญ่จริงๆ เฮ้ย คนนี้ว่ะ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เที่ยง สี่สิบเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วพอดีเรามี ธุระต้องไปต่อ ไปนัดส่งของเขา ตรงนี้ก็เป็นหาดตะแหวนนะครับ เป็นสะพานตรงนี้ตกปลาได้ หมายก็จะเป็นตามช่องเป็นสะพานในหย่อนหย่อนได้หมดเลย มามาถึงเมื่อเช้านี้ก็ลองตกเล่นดูได้ปลาตัวเล็กโดนตัวใหญ่ยังไม่ยังไม่โดนครับ ในทริปนี้เดี๋ยวทริปหน้าเราก็มากันอีกโอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้าครับ